คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมสล็อตคเนตนะครับผม วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่ bit 30เลยนะครับ วันนี้เราหวังกำไรเยอะหน่อย เพราะว่าแบบเอาจัดหนักๆเลยนะครับ ไปเลยนะครับ ไปเลยนะครับ ไปเรื่อยนะครับ เกมนี้ก็จะ มี scatter นะครับผม แล้วก็ถ้าลงตัว Y หรืออะไรนะครับ มันก็จะได้ โอ้โห เข้ามาแล้วนะครับ big win ครับ ได้เท่าไหร่ครับ270นะครับ โอ้โห ถือว่าเปิดฉากมาดีครับ มาอีก34ครับ มาอีกไหม มาอีกไหม24ครับ วันนี้เราจะให้ได้ scatter นะครับผม ดูสิว่าเราจะได้หรือไม่ได้ เราลงทุนไป bit ละ30นะครับ เข้าไม่เข้า มาลุ้นนะครับ มาลุ้นช่วยกันนะครับ มาหรือไม่มา มาหรือไม่มาครับ มาหรือไม่มาครับ scatter ครับ มาหรือไม่มาครับ โอ้โห ยังไม่มานะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับ ท่านผู้ชม ใจเย็นๆครับ ผมว่ามันต้องมีเข้าบ้างนะครับ scatter ลุ้นลุ้นลุ้นมาแล้วครับ scatter มาเข้าไหมเข้า เข้าไม่เข้า โอ้โหยังครับ อีกครั้งหนึ่งเข้าหรือไม่เข้าครับ เข้าครับ scatter โอ้โห12 free spin นะครับ มาลุ้นกันครับว่าเราจะได้เท่าไหร่วันนี้ โห ตาแรกมา120คูณ2นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ big win 240นะครับ มาลุ้นอีกครับ มาลุ้นอีกครับ220คูณ4ครับผม เป็นเท่าไหร่เลย เป็นเท่าไหร่เลย เป็นเท่าไหร่ครับ มาเรื่อยๆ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 โอ้โห mega win นะครับ โอ้โห ขึ้นไปเรื่อยๆ ไปอยู่ที่880นะครับ โอ้โห ยังเหลืออีก8 free spin นะครับ โอ้ตอนนี้ขึ้นเป็นคูณ6แล้วนะครับ มาอีกครับ มาอีก72คูณ6นะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ big win เท่าไหร่ครับ เรามาลุ้นกัน432นะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ มาครับ มาลุ้นกัน ตอนนี้เป็นคูณ8แล้วนะครับ30คูณ8นะครับ โอ้โห big win จบที่240นะครับ โอ้โห ก็ยังโอเคครับผม big win จบที่300นะครับ มาครับเหลืออีก3 free spin นะครับ24คูณ10ครับผม ยังโอเคอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจสูตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้น LINE แอดไว้ด้านล่างให้นะครับ53คูณ10ครับ โอ้โห มาดูกันสิว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับ636ครับ โอ้โห รางวัลมี9 win นะครับ โอ้โห วันนี้กำไรเน้นๆเลยครับ มาดู total win ครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ 2,968 นะครับ โอ้โห กำไรเน้นๆครับผม โอ้โห สุดยอดครับ วันนี้ว่าดวงเฮงนะครับ ใครสนใจสูตรสล็อตนะครับผมขึ้นไลน์แอดไว้ด้านล่างนะครับผม เข้าอีกไหม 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 ไม่เข้า เท่าไหร่120โอเค เข้าอีกไหม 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 ถ้าตานี้ไม่เข้านี่ผมถอนเลยนะครับ ผมจะไปถอนเลยนะครับ เข้าหรือไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้า ไม่เข้านะครับ หากใครสนใจ ผมจะขึ้นไลน์แอดไว้ด้านล่างคลิปนะครับ มีระบบฝากเงินผ่าน TrueMoney Wallet ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ